สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องปาล์มอีกแล้วนะคะ เซลล์ตัวเล็กเหยียบคันเร่งไม่ถึงค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะ ทุกๆท่านเลยมาชมกับชุดแต่งรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น Open Cat รุ่น XL Passport นะคะ ในราคา 692,000 บาทนะคะ สีดำค่ะ เดี๋ยวน้องปาล์มจะพาไปชมชุดแต่งกันนะคะ ว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่เห็นเลยนะคะ ที่เราเปลี่ยนใส่บ่อยๆเลยนั่นก็คือชุดกันชนด้านหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นชุด F150 ค่ะ หรือ F150 นั่นเอง แต่ว่าน้องปาอาจจะพูด F150 นะคะ เพราะว่ามันชินปากไปแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือชุด F150 นะคะ เป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ สีแดงตัดกับสีดำแบบ 3 มิตินะคะ ปกติแล้วนะคะ น้องปาเคยใส่ตรงชุดด้านเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบยิงทรายนะคะ เวลาที่โดนแดดมันจะแบบมีความระยิบระยับนิดนึง แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะคะ ก็คือสีดำแบบเรียบเลย อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงนะคะ สีตรงไฟ LED ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ คุณลูกค้าเวลาที่เราเปิดไฟจะมีไฟติดขึ้นมาเลยเป็นสีเหลืองนะคะ มาในส่วนของตัวสกู๊ปจมูกค่ะ สกู๊ปจมูกอันนี้นะคะ จะเป็นสี two-tone ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีเลยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะดำเงาตัดกับสีแดงตรงด้านข้าง ตัวแรดก็เป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้จะเป็นของยี่ห้อฟิกนะคะ ตาแรดนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้าน ด้านข้างจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ รถคันนี้เป็นสีดำแดงค่ะ ทั้งคันเลยนะคะ ขยับมานิดนึงนะคะ มาที่ไฟหน้าบ้าง ไฟหน้าตัวนี้นะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ปกติแล้วที่น้องปาล์มใส่ให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือครอบหน้านะคะ ครอบไฟหน้าสีดำด้าน แต่อันนี้ค่ะเราทำด้านบนนะคะ เป็นสีดำด้าน ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้ตัดกันนะคะ แล้วก็มาส่วน ด้านข้างขยับมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อค่ะ ตัวคิ้วซุ้มล้ออันนี้นะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชุด F150 นะคะ ตัวนี้จะมีหมุดหลอกมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยนะคะ ขนาด 6 นิ้วเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีสติกเกอร์คำว่า F150 ติดให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ด้านล่างตัวแม็กกับยางตัวนี้นะคะ ตัวนี้ยางนะคะ จะเป็นยางHANKOOKนะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 265 นะคะ ทับ 70 ขอบ 16 ค่ะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายของยาชิโยดะนะคะ น้องปาล์มจะเรียกว่าเป็นลายดาวนะคะ เป็นแบบ 6 ก้าน แล้วก็เป็นสีเงินนะคะ เวลาที่ลูกรถวิ่งไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีเงินโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ก็จะมีลายสติกเกอร์ค่ะ อันนี้น้องปาล์มเรียกว่าเป็นลาย Eco Boost นะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ ที่ตัดกับสีเทานะคะ เป็นลาย Eco Boost ต่อมาค่ะ จะเป็นราวหลังคานะคะ ตัวราวหลังคาอันนี้นะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนค่ะ เมื่อก่อนที่น้องปาล์มเคยบอกว่า มีราวหลังคาสีดำราวหลังคาสีเงินใช่ไหมคะ อันนี้เราทำพิเศษค่ะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตัวเป็นกันสาดให้ด้วยนะคะ ตัวฟิล์มนะคะ น้องปาล์มยังไม่เคยพูดเลยนะคะ ฟิล์มนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ที่เราติดให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลามิน่าป๊อปนะคะ ตัวด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า 60 ก็ได้นะคะ 40 ก็ได้ ด้านข้างจะเป็น 80 ก็แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะคะ ชอบความมืด ชอบความสว่างก็เลือกได้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาพูดในส่วนของที่เป็นฝาครอบน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็ใส่ให้นะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ มีคำว่า Ranger สีแดงค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar ค่ะ roll bar เหล็กของ Outlander ขายาวแบบนี้นะคะของ Outlander แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ฮอตฮิตมาก ๆ เลยนะคะ ที่ฮอตฮิตก็จะมี Outlander Hammer Hagen นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถ request ได้นะคะว่าอยากติดของยี่ห้ออะไรนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์คำนะคะ ติดเพิ่มเติมด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ก็จะมีครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันเข้ากับชุดที่เป็นชุดสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีที่ครอบกระบะเปิดท้ายด้วยนะคะ มาในส่วนของตัวกันชนด้านท้ายนะคะ ตัวนี้กันชนด้านท้ายเหล็กค่ะ เป็นของ Outlander เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงสีแดงแบบนี้นะคะ 2 ห่วง รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นรุ่น XL Plus Sport กำลังแรงม้าน้องปามลืมพูดไปใช่ไหมคะ ก็เครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะกำลังแรงม้านะคะอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ ในส่วนของตัวแรงบิดนะคะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ในรุ่นของ XL Plus Sport มีแค่เกียร์ธรรมดาอย่างเดียวไม่มีเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้า ต่อมาค่ะ เดี๋ยวปาจะพาไปดูด้านในนิดหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นแคปค่ะ เป็น Open Cab นะคะ สามารถเปิดได้ทั้งหมด 90 องศาเลย ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ โอเค นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่พวงมาลัยค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ อันนี้จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดา ต่อมานะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ซิงค์ 2.5 ค่ะจะเป็นหน้าจอใหญ่แล้วนะคะ ด้านในนั่งได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ เราก็จะแถมเป็นในส่วนของตัวเบาะแคปให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีพนักพิงด้วยนะคะ เป็นเบาะแคปแบบพนักพิงนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์พิเศษด้านหน้ากันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ ที่น้องปาล์มบอกว่ามีไฮไลท์นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นไฟตัวมัสแตงนะคะ แล้วก็น้องปาล์มนะคะ ก็ใส่ในส่วนของตัวไฟมัสแตงให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นไฟมัสแตง3ขีดนะคะ แล้วก็เป็นไฟ daytime เป็นไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะคะ ส่วนด้านในนะคะที่เราใส่เพิ่มก็คือไฟวงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีไฟ red eye ด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาที่คุณลูกค้า เปิด เป็นไฟหรี่นะคะ เขาจะมีไฟ red eye ที่อยู่ด้านในเป็นสีแดง แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าเปิดไฟต่ำนะคะ เขาจะเป็นสีคล้ายๆ สีเขียวหรือสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ แต่งเป็นสีดำตัดกับสีแดงทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าชอบกันไหมคะ คันนี้นะคะที่ใส่เข้าไปเป็นชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน เป็นชุด F150 หรือเป็นชุด F150 Spider หรือจะเป็นชุดกันชนเหล็กก็แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะคะ สามารถ request มาได้เลย น้องปาล์มจัดให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็น้องปาล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ช่องของน้องปาล์มด้วยนะคะ ฟอร์ดต้นปาล์ม Channel นะคะ หรือน้องปาล์มตัวเล็กเหยียบคันเร่งไม่ถึงนะคะ อันนี้จะเป็นสโลแกนของน้องปาล์มเอง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องปาล์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและฝากเป็นกำลังใจให้น้องปาล์มด้วยนะคะ